สวัสดีค่ะ UTCC Station วันนี้นะคะไตเติ้ลจะพาเพื่อนทุกคนมาบุก Parallel World Concert at UTCC Hall ซึ่งงานนี้เนี่ยเป็นการสอบ Final Concert Project ของพี่ๆ Event ปี 3 แล้วเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ปอง
สวัสดีค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับการสอบ Final Concert Project ของพี่ๆปี 3 Sec 3ค่ะ
รู้สึกประทับใจมาก ๆ เพราะว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่มกราคม แล้วก็มีการนำเสนอ proposal ด้วยศิลปินนะฮะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งที่เด็กนำเสนอเนี่ยมันจะสามารถจัดขึ้นจริงได้ไหมนะฮะเด็กเสนอ Safeplanet กับเทเล็กเทเล็กตั้งแต่วันแรกนะจนวันจริงนะฮะก็เป็น Safeplanet กับเทเล็กเทเล็ก ถือว่าประสบความสำเร็จนะในเบื้องต้นในเรื่องของการวางแผนการจัดการนะฮะในเรื่องของการประสานงานต่างๆ ถือว่าเด็กๆทำได้ดีเลยค่ะ
อาจารย์มี trick ที่จะแนะนำให้กับพี่ๆใช่ไหมคะในแต่ละตำแหน่ง เพราะว่าหนูเชื่อว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยต้องมีปัญหาของตัวเองแน่ๆ
สำหรับโปรเจกต์นี้เราจะไม่โทษเลยว่าถ้าสุดจุดไหนไม่ดีนะเราจะไม่โทษเลยว่าเป็นความผิดของใครนะฮะเราจะดูว่าเด็กแก้ไขปัญหายังไง
อืมค่ะ ตัวหนูเองเนี่ยเห็นว่าอีเวนต์เนี่ยจัดงานเยอะมากๆเลยมอเราเนี่ยเด่นในด้านนี้มากแตกต่างกับมออื่นยังไงคะ
จุดเด่นของอีเวนต์หอการค้าเลยจากที่เราไปฟังผู้ประกอบการนะฮะว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเลือกที่จะแบบ mention อีเวนต์หอการค้าไปทำงาน อันดับแรกเลยคือเด็กอีเวนต์หอการค้าเป็นเด็กที่ไม่หนีปัญหากล้าเผชิญแล้วก็ในเรื่องของ Service Mind นะเพราะว่ามันเป็นการทำงานกับคนถูกต้องไหมคะมันต้องประสานงานมันต้องคอยแก้ไขปัญหาเด็กอีเวนต์เจอปัญหาปุ๊บยิ้มสู้ Service Mind ใส่เลยนะฮะแล้วก็ด้วยความที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเป็น location ที่อยู่ในใจกลางเมืองนะฮะฉะนั้นการไปทำงานที่อยู่ใน area แบบ business เศรษฐกิจห้างสรรพสินค้า venue ต่างๆ ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครค่อนข้างสะดวกสบายนะฮะปัจจุบันเราเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดแล้วนะ ทางแกรมมี่คอนเสิร์ตของ GMM Show ค่ะ เด็กหออีเวนต์หอการค้าเนี่ยไปทำตั้งแต่เฉียงเหนือ Fest Rock Mountain พุ่งใต้ Fest Water Wall แล้วล่าสุดก็จะเป็นนั่งเลที่ชะอำฉะนั้นเนี่ย เขาสามารถเอาเด็กแถวนั้นได้ถูกต้องไหมคะ แต่เขาเลือกอีเวนต์หอการค้าไปทำเด็กนั่งรถตู้กันไปประมาณ 40-50 คนเนี่ยไปทำงานนะถือว่ามันก็เป็นเครื่องการันตีแล้วแหละว่าอีเวนต์หอการค้าไทย อันดับหนึ่ง อีเวนต์หอการค้าไทยนะคะมีการฝึกปฏิบัติจริงในห้องเรียนแล้วก็ฝึกปฏิบัตินอกห้องเรียน ฉะนั้นเมื่อเด็กเข้ามาเรียนตอนปีหนึ่งเลยเนี่ยเขาจะมีงานจากรุ่นพี่ส่งมาให้นะคะมีโปรเจกต์จากอาจารย์ประจำวิชาไล่ตั้งแต่ปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ฉะนั้นเด็กจะมี multiple skill ที่ค่อนข้างครบนะปฏิบัติก็เป็นหนึ่งถูกต้องไหมคะ ไปแข่งขันก็ได้รางวัลกลับมา production ก็มีห้องปฏิบัติการที่ทันสมัยมาก ๆ อุปกรณ์นำเข้าจากต่างประเทศนะแล้วก็มีกูรูมาสอนเกือบจะทุกวิชาเลยนะมันก็ค่อนข้างตอบโจทย์ว่าอีเวนต์คือไลฟ์สไตล์ตราบใดที่มนุษย์ยังมีไลฟ์สไตล์นั่นเอง
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์มาก ๆ เลยนะคะ ที่มาให้ trick เทคนิคดี
ขอบคุณมาก ๆเลยครับ
ๆ ให้กับน้อง ๆ ที่อยากเข้ามาเรียน แล้วก็คืนนี้ไตเติ้ลจะรอติดตามชมเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อฟิล์มค่ะ อยู่อีเวนต์ปี3 sec 3นะคะ หน้าที่นี้ก็คือหน้าที่โปรดิวเซอร์ค่ะ ที่ได้รับมอบหมายมา
แล้วหน้าที่โปรดิวเซอร์เนี่ยต้องทำอะไรบ้างคะ
หน้าที่โปรดิวเซอร์ก็คือต้องคอยควบคุมการผลิตต่างๆ ค่ะ ก็คือดูตั้งแต่process แรกของงานเลยว่าสิ่งที่เราจะสื่อออกไป หรือว่าสิ่งที่เราต้องการมอบให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ มันตรงตามคอนเซปต์ที่เราต้องการหรือวางไว้ไหม แล้วก็ได้คุณภาพตามที่เราบีบไว้ไหมค่ะ
น่าจะสนุกมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ <laughs> การทำงานเหนื่อยแต่ว่ารู้สึกสนุกกับการทำงานมาก เพราะว่าค่อนข้างที่จะชอบงานคอนเสิร์ตอยู่แล้ว ใช่ แล้วก็มีpassion ที่จะ ทำงานในส่วนนี้ด้วยค่ะ
งั้นช่วยแนะนำ trick ให้กับน้อง ๆ ที่อยากเรียนอีเวนต์หน่อยได้ไหมคะ
trick หลักๆเลยนะคะก็คือการที่เราได้เรียนอีเวนต์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยนะคะ เราได้ทำงานจริง ลงมือทำจริง มีประสบการณ์ทำงานจริง ตั้งแต่ที่เราได้เริ่มเรียนเลย จริงๆปีหนึ่งก็คือได้รับงานแล้วเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำงานไปด้วย แล้วก็สามารถเรียนไปด้วยได้ มีประสบการณ์พร้อมที่จะเข้าการทำงานเมื่อจบการศึกษาไปเรียบร้อยแล้วใช่
อืม ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ เป็นชื่อพี่ชนนะคะ อยู่อีเวนต์ Sec 3ปี 3ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยพี่ได้ทำตำแหน่งอะไรบ้างคะ
ก็วันนี้เป็น project manager ค่ะ คุมงานทั้งหมดเลย
แล้วตำแหน่งนี้เนี่ยยากง่ายยังไงบ้างคะ เพราะเห็นว่าต้องคุมงานทั้งหมดต้องคุมคนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ความยากก็คือการคุมคนเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าต้อง manage คนทั้งหมด ก็คือเพื่อนในห้องเนี่ยจะมีจำนวนค่อนข้างเยอะ ก็เลยจะต้องใช้เวลาในการ manage ค่อนข้างมากค่ะ แล้วระยะเวลาในการจัดงานก็ค่อนข้างมีจำกัด
ขอ trick ที่จะแนะนำให้กับน้องๆที่อยากมาเรียนอีเวนต์หน่อยค่ะ
trick นะคะคืออยากให้เป็นคน รักในอีเวนต์มากกว่าค่ะ ก็ถ้ารักในอีเวนต์ก็อยากจะแนะนำมาเรียนที่นี่ก็คือคุ้มแน่นอนค่ะ เพราะว่าได้จัดคอนเสิร์ตได้จัดอีเวนต์จริง ได้ไปทำงานอีเวนต์จริง ๆ ด้วย ถ้าสำหรับคนที่สนใจเขาก็น่าจะสามารถติดตามในเพจของอีเวนต์ได้ค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอ3คำให้กับงาน Parallel World Concert หน่อยค่ะ
เป๊ะ ปั๊วะ ปังค่ะ
มันเวอร์มาก คนข้างกาย
กินข้าวแป๊บ สนุกมาก โลกใบใหม่
อย่าลืมเขียน
Save Planet
งานตัวแม่ ปังมากแม่ สนุกมาก เสื้อสวยมาก
มันเวอร์มาก
Save Planet Save Planet Parallel สปอนแน่น
วันนี้เต้เต้นก็สนุกมาก ๆ เลยค่ะ ได้เห็นการทำงานของพี่ๆอีเวนต์ปี 3 ครั้งหน้านะคะเต้เต้นจะพาเพื่อนๆทุกคนไปพบกับเทคนิคที่ไหนอีก คณะไหนอีก ต้องรอติดตามชมกันนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเต้เต้นขอเข้าไปข้างในก่อนค่ะกำลังสนุกเลย ปากพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย